สวัสดียามเช้าครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนเดินทางไปที่จังหวัดพิจิตรด้วยรถไฟนะครับผม เนื่องจากว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ผมยังไปทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็เวลาตีห้าห้าสิบห้านะครับผม เออมองไม่เห็นประมาณตีห้าห้าสิบห้าครับ ก็คือดูท้องฟ้าทั้งยังมืดแล้วก็ยังครึ้มฝนอยู่ด้วยนะครับผม รถไฟก็จะอยู่ทางด้านหน้านะครับทุกคนเห็นไหมเขาก็จอดยาวเป็นทางเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินขึ้นตรงรถไฟกันนั่นเองครับผม ไป
ผมก็ออกเดินทางจากบ้านประมาณตีห้าสี่สิบ แล้วก็มาถึงที่สถานีพิษณุโลกนะครับผมประมาณตีห้าห้าสิบห้า ซึ่งตอนเช้าเราก็จะมีการซื้อตั๋วก่อนที่จะไปขึ้นบนรถไฟครับผม
โอเคทางนี้ก็ได้
รถไฟที่ผมนั่งก็เป็นรถไฟแบบขบวนธรรมดานะครับ
ทุกคนซึ่งตอนนี้ครับเราก็อยู่กันบนรถไฟแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอรถไฟออกเดินทางนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราเป็นขบวนต้นทางจากพิษณุโลกไปที่กรุงเทพนะครับผม รถไฟเขาก็จะออกเดินทางตั้งแต่ประมาณหกโมงห้านาทีจะไม่เลทจากนี้ครับผม ก็ไปตอนนี้หกโมงสามนาทีแล้วอีกสองนาทีแล้วก็รถไฟจะออกแล้วครับ ตอนนี้รถไฟก็เริ่มขบวนแล้วนะครับผม เริ่มออกเดินทางแล้ว
เนื่องจากว่าทางสถานีพิษณุโลกนะครับผมเป็นสถานีต้นทางที่จะไปยังสถานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์รถขบวนตอนออกก็คือออกตรงเวลาหกโมงห้านาทีเป๊ะเลยครับทุกคน พอรถไฟออกได้สักพักหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วรถไฟนั่นเองครับ
วันสุดท้ายนะครับ
แต่ตั๋วที่ทุกคนเห็นของผมก็จะเป็นตั๋วแบบรายเดือน ซึ่งระหว่างที่เราขึ้นบนรถไฟผมก็จะหาอะไรมานั่งอ่านไปพลางๆระหว่างเดินทางครับ ระหว่างการเดินทางก็จะเห็นป่า เห็นต้นไม้ เห็นบ้านคน วิวบรรยากาศระหว่างเดินทางก็ค่อนข้างสดชื่นเลย โดยเฉพาะช่วงที่เป็นวันฝนตก อากาศดีมาก และในช่วงนี้เนื่องจากว่าฝนตกหนักมากก็เลยมีน้ำท่วมระหว่างทาง แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบกับการเดินทางของรถไฟ เพราะว่าบริเวณรางน้ำไม่ได้ท่วมครับ ขณะที่เดินทางไปเรื่อยๆ รถไฟก็จะมีการจอดรับ แล้วก็ส่งให้คนลงยังสถานีต่างๆ
บอกมือหน่อย
คนจะไม่ชอบเนาะ หลายคนจะแค่หางานทำ หางานทำแล้วก็จะได้รับแค่ค่าแรง
อืมใช่
แต่ว่าอันนี้เราหาคนช่วยทำงาน
อืม ผมก็กำลังพยายามเรียนรู้การให้เงินทำงานแทนครับ
ใช่ เราให้คนทำงาน อย่าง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 พี่เนี่ยก็คือเห็นเรามีวุฒิภาวะ ใช่ไหม พี่ก็คือให้เราไปดูก่อน ยังไม่ได้บังคับ แล้วแล้วแล้วแต่เราเพราะว่าพี่ก็ไม่ชอบบังคับเพราะว่าพี่กลัว เพราะกว่าพี่จะเข้ามางานนี้ก็ เปิดใจยากคือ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 เข้าใจไหมเพราะเมื่อก่อนรับราชการตอนที่ลาออกได้เงินสองหมื่นกว่าบาทเอง สองหมื่นกว่าบาทเองนะ ตอนเข้าบรรจุครั้งแรกสี่พันเจ็ดเองนะสมัยก่อนน่ะตอนตอนที่นั่นน่ะครั้งครั้งแรกๆเลยเงินเดือนพี่ครั้งแรกสี่พันเจ็ดเองนะ
อา ครับ
ที่รับราชการครั้งแรกๆเลยอ่ะสี่พันเจ็ดอ่ะตามวุฒิปวสเลยอ่ะ
และนี่ก็เป็นประโยคสนทนาระหว่างผมกับพี่ท่านหนึ่งที่ได้เจอกันบนรถไฟ ซึ่งพี่ท่านนี้ก็เคยทำราชการและสุดท้ายก็เลือกที่จะลาออกไปใช้ชีวิตตามอิสรภาพที่ต้องการ ซึ่งคนเราทุกคนสามารถเลือกเส้นทางที่ตัวเองต้องการเลือกเดินได้ครับ ขณะที่ผมเดินทางได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงสถานีตะพานหิน
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีตะพานหินแล้วนะทุกคน เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับผมวันนี้เหมือนเลทกว่าปกติปกติจะถึงประมาณเจ็ดโมงยี่สิบแต่มันก็รถไฟมันแล้วแต่วันนะทุกคนบางวันก็เร็วบางวันก็ช้าเนาะ นี่ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเดินทางไปโรงเรียนกันต่อนะครับผมด้วยรถจักรยานยนต์ของเรานั่นเองซึ่ง ผมก็ฝากคุณป้าไว้นะครับที่ตะพานหิน นี่อันนี้ก็รถมอเตอร์ไซค์แล้ว ป้าสวัสดีครับ <laughs> ไป ซึบ ครับตอนนี้เราก็ใส่หมวกเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันครับ ทุกคนครับเกิดเหตุครับผมผมต้องมาแวะปั๊มด่วนเลยตอนนี้ ปวดชิงช่องครับทุกคน ไปเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อครับ
และนี่ก็เป็นสถานีที่ผมมาก็ถึงสถานีรถไฟฟ้า คอ ซึ่งก็เป็นเส้นทาง ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรงแถวสี่แยกแล้วนะครับผมถ้าเลี้ยวขวาจะไปวัดดงตะขบได้นะครับผมไปทางท้ายทุ่งนั่นเองแต่ว่าเราจะตรงไปทางนู้นไปเข้าทางอำเภอทับคล้อนะครับ
เนี่ยนะทุกคนตอนนี้เราก็มาทางวัดป่าเรไรนั่นเองครับทุกคนแล้วเราก็เดินทางไปกันต่อทางนู้นนะครับ
บรรยากาศสองข้างทางก็ค่อนข้างเขียวชอุ่มหลังจากที่มีฝนตกครับ
โอ้วิวข้างทางนะครับทุกคนเดี๋ยวข้างหน้าก็จะถึงโรงเรียนแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเดินทางไปถึงโรงเรียนก่อนตอนนี้ก็ใช้เดินทางมาประมาณยี่สิบนาทีนั่นเองครับผมก็จะถึงโรงเรียนละไป
ครับทุกคนตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับผมเราก็จะเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ เราก็ปล่อยนักเรียนกลับบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ จะแว้นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันต่อนะครับผม ก็ต้องใส่เสื้อคลุมนิดนึงเพราะว่า แดดแรงมากครับตอนเย็น ไปเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันครับ
ตกเย็นมานะทุกคนแดดอย่างร้อนเลย แดดแรงมาก อันนี้ก็บรรยากาศข้างๆนะครับผม เป็นทุ่งนานั่นเอง ปะเดี๋ยวเราเดินทางไปสถานีรถไฟกันเลยครับ ทุกคนบรรยากาศยามเย็นก็คือแดดแรงมากดูข้างหลัง อาทิตย์อย่างจ้าเลยครับผม แล้วเราก็กำลังเดินทางไปตะพานหินกัน ไปไปเรื่อยๆอีกประมาณสิบกว่านาทีเดี๋ยวก็ถึงนะครับผม ชึบ let's go ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่สถานีตะพานหินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนั่งรอรถไฟกันสักครู่หนึ่งนะครับผมรถไฟจะมาถึงประมาณ สี่โมงสามสิบเก้าซึ่งตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงยี่สิบห้านะครับผม
สำหรับบรรยากาศในช่วงเย็นนะทุกคนเวลาผมมาถึงที่สถานีรถไฟตะพานหินแล้วผมก็จะต้องมานั่งรอรถไฟนะครับเนื่องจากว่าสถานีของเราเป็นสถานีระหว่างทางกรุงเทพมาพิษณุโลกก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการนั่งรอบางวันก็เลทบ้างบางวันก็ตรงเวลาครับผมก็ไม่เท่ากันครับ
ได้ในชานชาลาที่สามขอบคุณค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงสามสิบเจ็ดนะครับผมก็มีประกาศว่ารถไฟจะมาละ เดี๋ยวเรามารอตรงชานชาลาเลยครับผม ตอนนี้รถไฟก็มาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวก็เดินทางไปเจอกันอีกทีที่สถานีพิษณุโลกนะครับผม ทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สถานีพิษณุโลกแล้วครับผมก็สภาพก็คือคน นั่งหลับในรถไฟนะครับ เนี่ยนะฮะรถไฟก็จอดละ ไปเดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างกันดีกว่า ชุบ อืม โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า ใครอยากให้ถ่ายคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม บ๊ายบาย